โดนครับ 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 นี่ครับ โดนครับ โดนครับโดนครับ โดนครับ โดน โอ้โห โอ้โห กัดเลนนี่นะครับ เอา เปิดหาย นี่ครับ จนสวยๆครับ กับงานแข่งวันๆนะครับเต็มเลขนะครับ กัดเลนนี่ตัวสีเหลืองเลมอนนะครับ ทะเลน้อยนะครับ โอเคครับฝากผลงานด้วยครับ สุดยอดครับ โดนครับ โดน โดนครับ โดนครับโอ้โห โอ้โห วัดลอยนะครับ ที่เดิมนะครับ เลนนี่ตัวเดิมครับ สีเหลืองเลมอนครับ เต็มที่สองครับ งานแข่งวันๆครับ เต็มเลขครับ นี่ครับ ใส่เล็กนะครับแต่เต็มปากครับผม โอเคครับ ขอถ่ายรูปก่อนครับสุดยอดครับ โอนครับ โอนครับโอนครับ โอนครับ ปลาช่อนครับ ไซส์สวยครับ กัดเลนนี่ครับ เต็มปากครับผมมิดครับ ตัวนี้ไซส์ประมาณ เจ็ดแปดขีดได้นะครับ กับงานแข่งวันวานครับทะเลน้อยครับ ขอบคุณนะด้วยครับ สุดยอดครับเลนนี่ เลนนี่สีชมพูครับ โดนครับ โดนครับโดนครับ โดนครับ โอ้โห ดูให้เห็นบ้านครับ ยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่ครับโอ้โหเลนนี่ครับ มาได้ไงครับ โอ้โห เต็มปากครับ ติดแน่นครับ เลนนี่สีชมพูนะครับ จอนไซส์สวยครับตัวนี้ไซส์ประมาณ เกือบเกือบครึ่งกิโลครับ สุดยอดมากครับเลนนี่ครับกับงานแข่งวันวานครับ ขอบคุณนะด้วยครับสุดยอดครับ